โอ้ปลาลด ปลาลดหีบ ไม้ละสิบห้าบาท โอ้ หีบเรียบร้อยเอาไปย่างได้เลยไม้ละสิบห้าบาท สิบห้าบาทเอง ปลาหลดแดดเดียวสิบห้าบาทหมักเรียบร้อยจ้า
เลือกเลยแม่เลือกเลย
<laughs> หมักเรียบร้อยแล้วพี่ไม้ละสิบห้าบาทจ้า
ว่า ให้มันเห็นหน้าไปก็เอาไม้ใหญ่ๆนะ
ไม้สิบห้าบาทเลยแม่ หมักเรียบร้อยแล้วจ้านัวนัว แซ่บมากเลย
ชูรสเยอะเจนัวนัว
ไม่รสดีแม่
รสดีจ้ะอร่อยจริงๆลูกค้าประจำเยอะแยะเลยแม่
เขาจะว่าเอาบุรซีใหม่ เอาไปขายขายต่อ
เอาไปขายไหมยี่สิบห้าบาทได้
ยี่ห้าสามสิบ หนึ่งสองสาม ใส่กล่องนี่ผมบอก แม่นว่า สี่ห้าหกเจ็ดครับ เจ็ดไม้แล้ว หกสิบบาทก็สี่ไม้แม่ เจ็ดไม้
ไม่หยิบเพลินจังอ่ะ
สองสาม
แม่ซื้อไปแล้วเดี๋ยวติดใจกลับมาเอาอีก
เออ
อร่อยจริงๆชิมดูก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีอีกค่ะ
ไม้ละสิบห้าบาทครับ สแกนสแกนได้พี่สแกนได้
สแกนได้
ตรงนี้เลย เห็นน้อยติดเต็มบ่
ปลาหลดแดดเดียวนะจ๊ะที่ตลาดคลองเตยสายกลางรอบกลางวันนะคะร้านเสี่ยเต่ามาได้ทุกวันเลยเปิดตั้งแต่เก้าโมงเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ นี่เลยเสี่ยเต่า
พรอุไรเต็มเปี่ยมครับ
มีทุกวัน นี่เดี๋ยวให้ดูกันอีก สิบห้าบาทไม้ใหญ่นะคะสิบห้าบาท มันนอกไม่มีนะ
โลละสองร้อยอ่ะ
มันนอกหายากจ้ะเนี่ยสิบห้าบาทนี่
ครับครับพี่
น่ากินมากเลยเคยเอาไปทอดกินแล้วอร่อยมาก